จะไปไหนเนี่ย
จะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนอย่า
โอ้ย
โรงเรียน
ไปเดินเล่นกับป๊าป๊าก่อนไหมอะ
ไม่ได้กับป๊าป๊า
แล้วหนูจะไปไหน
หนูจะไปโรงเรียน
โอ้ย
พี่ก็จะไป ไปโรงเรียน
โอเคครับ โอเค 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 ไปโรงเรียนก็ไปโรงเรียนอ่ะ ครูยังไม่มาโรงเรียนลูก เข้าใจไหมครับ ครูยังไม่มาโรงเรียน ยังเช้าอยู่เลย
เราไปโรงเรียนกับคุณครูก่อน
เดี๋ยวบอกว่าครูนะไปโรงเรียนแต่เช้าหน่อย
อืม
หนูจะมาโรงเรียน บอกว่าครูนะ
ไปหาคุณครูก่อน
ได้ รอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยออกไป ไปเดินเล่นก่อนปะ
ไม่ ไปไปหาคุณครูก่อน
อืม โอเค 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 ไปหาคุณครูก่อน เนาะ อืม
ไปหาคุณครู
ครับ
ก่อน